เลยพี่เบิร์ด ให้มันกินตรงนี้เลย
เอา
Come on baby
แกะ
อันนี้ขนมมาละ
อืมใช่
โอเคไปไหนอ่ะอ๋อเดินอยู่นู่น รอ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  เฮ้ยเฮ้ย รอน้องก่อนหาที่ให้น้องกินดี
อย่างนี้แหละ
ๆรถพี่เบิร์ดเดี๋ยวรถมา
อ๋อ ของก็ได้
หนูกลัว
เออลงมุมก็ได้
ลูกหนูโดนรถชนนะ
เออเออเออลงมุมมาละ
ใจเย็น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 
จะล้ม
ถ้าให้ ใจเย็นลูก เอ้ยใจเย็น มันเอาหน้ามาบังมันไม่ให้หนูเท เห็นไหมพี่เบิร์ดดูดิ
เอาเทตรงนี้เลยพี่จะได้เห็น แล้วกล้องมันจะได้เห็นไง
ดู กินไว้ ลองกินมั่งดีกว่า กินได้ไหม
ดูดิอยากกินเลย ลองดูดิเอาเลย
ไม่เอาดีกว่า
เอาอีกทีเอาอีกที
ผม นี่ยังเหลืออยู่ ยังกินไม่หมด น้องแมว เดี๋ยวหนูให้มันเลียในถุง เดี๋ยวเอาไปให้ ไอหมาตัวนั้นหนูก็เลี้ยงแต่มันกลัวหนู แล้วต้องเอาขนมให้มันบ่อยๆมันจะเชื่องหมาตัวนั้นอ่ะ หนูรับเลี้ยงมัน ไม่น่ากินเลยเจ็บคอ ใครเอาสติกเกอร์444มาติดไว้เนี่ย ไอหยองเหรอ ติดนานแล้วเหรอ ตั้งแต่เดือน
2-3 วัน
อร่อยปะลูกชาย ลูกชายอร่อยเลย ลูกว่า อร่อยจนจริงจังเลย พี่เบิร์ดแมวบางตัวมีปีเกิดไหม มีไหม
นี่เนี่ย
แล้วแมวแก้มบวมเขาเรียกว่าปีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อ๋อปีลามีไหมปีลา เดือนปีลา แมว Yes sir What am I keep my name <laughs> อร่อยป่ะสุดหล่อ เอามือจับเลย อิ่มยัง อิ่มบอกเดี๋ยวช่วยกิน <laughs> ไม่กินหรอกอยากเล่น หมดแล้ว เดี๋ยวหนูไปหาหมาก่อน พี่ว่าถ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวหนูดูหมาก่อนหมาอยู่ไหน
อิ่มเหรอ
พี่บอสหมาอยู่นู่น นู่น หมาอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะ อ่ะเอานี่ทิ้งขยะเดี๋ยวพี่จะเดินตามไป เอานี่ทิ้งเนี่ยเอานี่ทิ้ง ไป
ไปเปล่า ไปเปล่า
ผมตามไปอยู่แล้วแหละ
เห็นไหมตาม
มันได้กินอ่ะ
เนาะ เห็นไหมเฮ้ยอาหารรอได้ ไปลูก